ตัว i เรามีกี่แบบก็คือ i i กำลังสอง i กำลังสามและ i กำลังสี่ถูกเปล่า i กำลังสองคือลบหนึ่ง i กำลังสามคือลบ i i กำลังสี่ก็คือ คืออะไรวะ คือหนึ่งใช่ป่ะ อ่า แค่นี้แหละ อ่ะลองทำดู สองนาทีแล้วเดี๋ยวเฉลย อ่ะ อ่ะขั้นที่หนึ่ง ช่วยกันก่อน เอ่อขั้นแรกเราต้องบอกก่อนว่าไอ i ยกกำลังสามสิบคืออะไรถูกปะ ทีนี้ i i ยกกำลังสามสิบ เราก็เอาแม่ สี่หารถูกป่ะ สี่ได้ยี่สิบแปดถูกไหมสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดเหลือเศษสองถ้าถ้าเหลือเศษสองเพราะนั้น i กำลังสามสิบมันก็คือลบหนึ่งอ่ะ ถูกป่ะ งงไหมเนี่ย โอเคไหม มันคือลบหนึ่งอ่ะ ตรงไหมเอาดูดูของตัวเองเทียบด้วยเนาะอืม ทีนี้ลบด้วย i กำลังตรงอยู่ใช่ป่ะ ลบด้วย i กำลังสิบเก้า i กำลังสิบเก้าก็ท่องแม่สี่ใช่ไหม สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบเอาเลยสี่สี่สิบหกแล้วก็ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศษสามใช่ป่ะ เศษสามมันก็คือนี่คือเศษหนึ่งเศษสองเศษสามคือตัวนี้ก็ลบหนึ่งอยู่ดี ใช่ไหม แล้วก็ส่วนด้วย สอง ไอ ลบหนึ่ง อย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เครื่องหมายเท่ากับมา มันก็คือลบสามบวกหนึ่งข้างบนก็จะเป็นลบ เดี๋ยวนะ โทษโทษไม่ใช่ลบหนึ่งนะลบ i ใช่ไหม กี้เศษสามถูกป่ะ ลบ i ลบ i ไม่ใช่ลบหนึ่ง เขียนผิด เอ่อ เพราะนั้นข้างบนก็จะกลายเป็นลบสามบวก i เนาะลบสามบวก i ทีนี้ข้างล่างก็จะกลายเป็นขอสลับที่เนาะเอาส่วนจริง มาไว้ข้างหน้า ลบหนึ่งบวกสอง i นะครับ
อืมโอเค ลบสามลบ i น่าจะผิดตรงนี้แหละ
อืม เจอแล้วใช่ไหมที่ผิด
ก็นะ
อ่า เสร็จแล้วเราก็ทำ conjugate เนาะ ก็เอาลบหนึ่งลบสอง i คูณบนคูณล่างนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ข้างขวาของเราก็จะได้ ใช่ป่ะ คือคูณแจกเข้าไปเลยถูกป่ะ ก็เป็นสามบวกหก i ลบ i ลบสอง i กำลังสองโอเคไหมถูกป่ะ ถูกป่ะ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างก็คือห้าเลย ถูกไหม คือห้า ดังนั้นเราก็คิดเลขข้างบนเนาะ คิดเลขข้างบน ข้างบนก็จะได้ห้าบวกห้า i หารห้า คำตอบก็คือหนึ่งบวก i นั่นเอง จบ ถูกปะอืม โอเค